วันก่อนนะคะ มีลูกค้าออกรถเบนซ์แล้วโทรมาถามว่าเวลาจะดู service ของรถคันที่เราใช้อยู่นะคะ มีวิธีการดูยังไงเดี๋ยววันนี้ปิ่นจะพาไปดูกันค่ะ เดี๋ยวตามปิ่นมาเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นเบนซ์ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะคะ เดี๋ยวตามมาดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ สตาร์ทรถก่อนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ร้อน ตอนนี้ปิ่นสตาร์ทรถไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะคะ มันจะมีรูป home นะคะ ให้เรากดปุ่ม home นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกเมนูนะคะ ตรงที่มีโลโก้เบนซ์นะคะ จะขึ้นคำว่าบริการนะคะ ให้เรากดโอเค เนี่ยค่ะ บรรทัดแรกก็จะเป็นระบบการแจ้งเตือน ก็คือว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีความผิดปกติใดๆนะคะ ก็เลยจะไม่มีการแจ้งเตือนนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ บรรทัดที่สามจะเป็น Assist Plus นะคะ จะเป็นระบบการเช็คของการ maintenance รถนะคะ ว่ารถคันนี้จะถึงกำหนด service เมื่อไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะโชว์ให้ดูเลยนะคะ ว่าครบกำหนดในอีก สามร้อย กิโลนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ วิธีการดูว่ารถเราจะถึง service เมื่อไหร่สำหรับ Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม คันนี้นะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษเลยค่ะ จาก สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้ปิดรถเหลือ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ